อันวันนี้อากาศเปลี่ยน พอโทรศัพท์บอกว่าจะหนาว ตื่นเช้ามาลมฟิวหนาวเลย ดูหัวป้ายาเดิน ผ่านลมมา หนาว อากาศเย็น เย็น โดยลมเนาะ ลมแรง ลมค่อนข้างแรง นี่กะหล่ำ ดูสิ เรามาดูกันดีว่าจะเป็นกะหล่ำห่อได้ไหม น่าจะนะ เพราะว่าเขาเริ่มแล้ว เขาเริ่มนั่นแล้ว แต่ถ้าหนาวอีกสัก อืม อยากให้หนาวอีกสักอาทิตย์ หนาวไปเลยหนึ่งอาทิตย์ เนาะ ถ้าหนาวอาทิตย์หนึ่งเนี่ย โอ้ กะหล่ำไปอย่างสวยเลย กำลังแบบ อืม กะหล่ำแปลงนี่แปลงเดียว พอเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ก้อนนั้นใกล้กันโพด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ก่อในแปลงเดียวเนาะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็น กะหล่ำที่ เขาให้มา ที่แรกก็ว่าเป็นต้นคะน้า เหมือนต้นคะน้าฮ่องกงเนาะ อันนี้ก็เป็นคะน้าฮ่องกงนะใช่ ต้นเนี้ย เขาให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ป้ายาก็มาแซมแถวกลางเนาะ เขาบอกว่าเป็น เป็นคะน้า ก็เลยเอามาแซม แซมก็กะหล่ำห่อ ผลสุดท้ายว่าแซมเสร็จแล้ว มีคะน้าอยู่ต้นเดียว ที่เขาให้มา เขาให้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้น แต่พอเอามาปลูก เป็นกะหล่ำห่อซะอย่างนั้น นี่ เป็น คะน้าฮ่องกงแค่ต้นเดียว <laughs> เป็นคะน้าฮ่องกงแค่ต้นเดียว นอกนั้นเป็นกะหล่ำห่อหมดเลย ก็นี่ก็ไป ไป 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 ไปปลูกไก่กันน่ะนะ เนาะ ไปปลูกไก่กัน เขาก็เริ่มเป็นแตกกอออก เห็นไหมเนี่ย อันนั้นของป้ายาเอามาปลูกก่อน อันนี้เขาให้มา เนาะ จะให้ดู อันนี้เป็น เพื่อนบ้านให้มา แถวเดียวกันเลย ไปเลยจ้ะยาว เดี๋ยวให้ดูทีละอันเนาะ ชึบ เดี๋ยวก่อนเด้อขอขยับกล้องก่อนนะจ๊ะ ขอโทษขออภัยเด้อจะวืบวืบวาบวาบสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูอัน กะหล่ำที่เขาให้มา เดี๋ยวนะจ๊ะ อึฟ อ่ะ เดี๋ยวมา เรามาดูกล้องหลังกันเนาะ เอ่อ ดู คะน้าฮ่องกงที่เขาให้มา เขาบอกว่าเป็นคะน้า ป้ายาก็เอามามุดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แถวกลาง เดี๋ยวให้ดูเด้อ ไปจ้ะ กล้องหลังไป อันนี้เนาะที่เขาให้มาก็คือจะมี โกนี่ที่แรกมาต้นเป็นเบี้ยน้อยๆ เขาบอกว่าเป็นคะน้าฮ่องกง อืม อ่า ป้ายาก็เอามาแซมใส่กับกะหล่ำ อันนี้เป็น เป็นกะหล่ำห่อที่ป้ายาปลูกก่อนเนาะ ป้ายาเพาะเองอันนี้ แล้วก็มาแถวนี้ก็จะเป็นของ ของเจ้าของแพะ เพาะแพะ <laughs> เพาะเอง แต่อันเนี้ยเขาให้มา เขาบอกว่าเป็น คะน้า <laughs> เวียนน้อยๆใบเขาก็เหมือนคะน้าเนาะ เอามาปลูก เป็นเหมือนคะน้า ป้ายาก็แซมใส่เลยสิคะตรงนี้ อันนี้จะเป็นต้นคู่ อันหนึ่งเป็นเบี้ยของเจ้าของเพาะเองก็อันหนึ่งเป็นเบี้ยที่เขาให้มาอ่ะ อันนี้ก็อีกก้อนหนึ่งก็แปะใส่กันเลยเนาะก็เป็นคะน้าเดี๋ยวก็ได้ตัดกินแล้วอ่ะก็นี่ก็ชนก็เบี้ยของเจ้าของคืออันนี้อ่ะ อันนี้ของเบี้ยของเจ้าของ อันนี้ก็เบี้ยของเจ้าของกะหล่ำห่ออ้าวก็นี่ก็มันก็ มันก็ชนกันเห็นไหมเนี่ยอืม ก็นี่เขาก็จะเป็นแบบไหนล่ะ ถ้ามันเป็นกะหล่ำห่อหมดทุกกอน่ะทุกคนคิดดูว่ามันถี่เกินใช่ไหม เพราะว่าเขาจะ ออกเยอะกว่านี้มาก แล้วต้นอันนี้คืออะไร คือแปลกแหวกแนวเขาแท้อันนี้ <laughs> สวัสดีสามล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้เนาะ คุยทักทายกันได้อากาศวันนี้เปลี่ยนเลยทุกคน หนาวหนาวหนาว หนาวก็ดีนะจ๊ะผักจะได้สวยๆอันนี้เป็น กะหล่ำห่อที่ เพาะเองเอามาปลูกเนาะเอามาปลูกรุ่นเดียวกันก็ ก็อันนี้อ่าเอามาปลูกรุ่นเดียวกันก็อันนี้อันนี้รุ่นเดียวกันเบี้ยอันเดียวกันอันนี้เขาให้มา <laughs> มีต้นเดียวเขาให้มาสุดท้ายเป็นคะน้าฮ่องกงอยู่ต้นเดียวนอกนั้นเป็นกะหล่ำห่อหมดเนาะ สวัสดีสามล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้เด้อ วันนี้อากาศดีมากเลยหนาวหนาวอ่ากะหล่ำห่อเขาจะชอบอากาศแบบนี้เนาะ อันนี้เบี้ยที่ป้ายาเพาะเอง ดูเอามาเอามาลงสองกอ ก็เบียดกันเฉยเลยเขานี่ ย้ายไม่ได้แล้วเพราะว่ารากเขาออกเยอะแล้วเนาะ ถ้าย้ายแล้วย่านเขา จะไม่รอด ในพื้นที่ตรงนี้ก็ยังเหลือว่างอยู่ อันนี้ก็จะสบายเลยอยู่กอเดียวโดดๆแต่มาเบียดก็อันนี้อันนี้เขาให้มา ตกลงกันว่าเป็นคะน้าฮ่องกงแต่ไม่ใช่ซะแล้วแถวกลางนี่ <laughs> นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งสรุปได้ต้นเดียวนี่คือเป็นคะน้าที่เขาให้มาเนาะ อันนี้เขาก็บอกว่าคะน้าแต่ก็ไม่ใช่อันนี้เขาก็บอกว่าคะน้า ถอนๆไปเลยเอาไปแต้มพอเอามาแต้มแล้วไม่ใช่จ้ะเป็นกะหล่ำห่อซะแล้วอืม อันนี้เราก็จะมารอลุ้นกันว่าเขาจะเบียดกันแค่ไหนเขาจะออกใหญ่แค่ไหน สวัสดีสามล้านดวงตานะจ๊ะป้ายาจะอยู่ตรงนี้แค่สิบนาทีก็พอนะวันนี้เพราะว่า จะต้องไปส่งหลานอีก ส่งหลานไปโรงเรียนยังไม่ปิดเทอม อีกคนหนึ่งปิดแล้วก็ไป ติดศูนย์ติดอะไรก็หมายแล้ว เยอะแยะไปหมด อันนี้เป็นผักกาดผักกาดเราเริ่มแก่แล้วเราเราก็จะเริ่มถอนออกเพื่อจะเอาแปลงไว้แต้มอันใหม่เนาะ เพราะว่าเพาะเบี้ยขึ้นรออยู่แล้ว ปลูกพอได้กินทุกคนไม่ได้ต้องซื้อเนาะ พอปลูกหลายๆก็กินไม่ทันหลายโพด ปลูกหลายโพด <laughs> นี่คือผักกาด ไปอีกแปลงหนึ่งเป็นกวางตุ้งยาวไปนู่นเป็นผักแพรว สวัสดีสิบล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้เด้อ วันนี้ลงสวนผักมาดูกะหล่ำดูกะหล่ำเราก็จะเลยไปดูผักเสี้ยน ดูผักเสียนดูเอ่อที่เอาไว้จะเอาไว้ทำพันธุ์เขาไปถึงไหนแล้ว มีเม็ดมั่งหรือยังมีมีหมากมั่งหรือยังนี่ ผักเสียนที่จะเอาไว้ทำพันธุ์อ๋อหมากเขาเริ่มนั่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีหน่วยเขาก่อนหน่วยก็มีอยู่หน่วยหนึ่ง นี่ เอาไว้ให้เขาแก่ก่อนเนาะ เดี๋ยวว่างๆป้ายาจะมาตัดออก อู้แตกเยอะเลยถ้าตัดถ้าถ้าเราเริ่มเก็บอ่ะ ก็จะเริ่มมาได้กินเนาะสวัสดีเก้าล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทาย คุยทักทายกันได้เด้อ อู้อันนี้ชนอันนี้ เดี๋ยวหา อะไรมาดึงตะแกรงโอ้ตะข่ายกันไก่ออกก่อน เพราะว่าเขาดันผัก นี่คือผักเสียนเราโอเคได้ผลอยู่เนาะ ได้ผลอยู่ใบพุนก็ช่างเถอะ หนอนลง <laughs> โอ้ไม่ใช่หนอนเพี้ย เพี้ยลงกงตุ่งปยากระโซมหมดแล้ว เนาะ ตัดกินหลายรอบแล้ว โซมหมดแล้วจ้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เบี้ยที่เราเพาะก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวเอามาแต้มเดี๋ยวหาแปลงก่อน นี่คือผักกาดผักกาดก็กินไม่ทันโอ้ยทุกคน กินไม่ทันแต่ละอย่างเนาะสวัสดีเก้าล้านดวงตานะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เนาะ พูดคุยทักทายกันได้อันนี้พาดูเดินดูสวนผักที่แรกจะมาดูกระหล่ำไม่กระหล่ำแล้วจ้ะ เดินดูไปเรื่อยๆวูวูวาบไปด้วยทุกคนขอโทษขออภัยด้วยด้วยจ้ะเพราะว่า พยายามเดินเลาะดู ว่าอันไหนจะต้องได้เปลี่ยนออกอันไหนจะต้องได้ โละออก กาดก็เริ่มแก่ละ เริ่มก็ใหญ่ละอันนี้สวรส สวรสก็เริ่มนั่นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆก็จะมาพรวนดินให้ พรวนดินใส่ปุ๋ยก็ขึ้น เครือฟูบเดี๋ยว จะพามาอัปเดตสวรสอยู่เรื่อยๆเนาะอันนี้คือสวรสหรือหมักกระทกลกของทุกคนที่รู้จัก เนาะหมักกระทกลก มีหลายต้นอยู่จ้ะ มีหลายหลุมอยู่โอ้ยสะออนขนาด ไปสะออนกระหลำห่อ พอก็เจอหนาวปุ๊บเขาก็เริ่ม โกบลงแล้วจะห่อแล้วนี่เห็นไหม <laughs> จะห่อแล้วไปไหน เลาะอ๋อว่างเลาะ อีกสองนาทีจ้ะทุกคนเดี๋ยวป้ายาจะลงแล้วเด้อนี่ กินคะน้าไหมตัดคะน้าไปไหมต้นเนี่ย <laughs> มีต้นเดียว มีต้นเดียว คะน้าฮ่องกง เนาะเขาเป็นคะน้าฮ่องกงวันนี้เขามีอันนี้นะนี่นี่ ป้ายาก็ไม่เคยเห็นหรอกเห็นแต่เขาให้มาก็เลยลองเอามาปลูกดูแต่ทำไม มีอะไรแปลกๆอันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงแล้วอันนี้จะเป็นคะน้าอะไร อันนี้เป็นคะน้าดังเดิมเราหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เขาก็ให้มาเนาะ เขาให้มาเขาบอกคะน้าเอาคะน้าป้ายาก็เอามาอันนี้เขาบอกว่าเป็นคะน้าฮ่องกงอันนี้ไม่น่าใช่ เพราะว่าคะน้าฮ่องกงมีอยู่ต้นหนึ่งก็คือต้นนั้น อันเนี้ยทุกคนเออเขาตากแดดเนาะป้ายาก็แต้มอยู่เต็มนี่แหละ แต้มอยู่เต็มแปลงน้อยๆนี่แหละตายทีละต้นละต้น เขาใหม่ไหม <laughs> แดดแรงโพด ใหม่ ใบแห้มใหม่เลยใหม่แล้วก็ ยอดก็ใหม่เออป้ายาถอนทิ้งไปแล้วลืมให้ดู ใหม่แบบว่า แห้มเลย ผักงามเนาะจ้าผักงามจ้า การแจ้งเตือนคืออีหยัง ป้ายาคือไม่เข้าใจ หรือขึ้นอะไร ชื่อบ้านบอก การแจ้งเตือนก็เป็นรูปกระดิ่ง <laughs> ผักงามเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ มาพูดคุยมาอากาศเปลี่ยนแปลงก็เลยพามาดูสวนผัก สวนผัก ปลูกกินเองเนาะจ้ะอันนี้มันสำปะหลังอันนี้ไม่ใช่ผักเนาะมันสำปะหลังเอาไว้กินหัวมันห้านาที มาดูกะหล่ำเนาะอากาศหนาววันนี้ เขาบอกว่าอากาศจะหนาวก็เลยมาดูกะหล่ำเอ๊ะกะหล่ำจะเป็นยังไงกะหล่ำห่อ โอ้ยงามเลยแหละกำลังแบบ ใบนี้กำลังแบบ กูบลงเลยกำลังจะห่อ จริงๆอยากให้หนาวอีกสักเป็นอาทิตย์ก็ยังดีเนาะไม่ต้องหนาวจัดหนาวขนาดนี้ก็พออากาศเย็นๆเนาะ ทุกมื้อนี่ก่อนที่จะมาเย็นวันนี้น่ะอากาศร้อนมากร้อนฝนตกแล้วก็มาร้อนแป๊ด เมื่อวานนี้มาดู ขนาดเป็นแบบว่าไหมเลยจ้ะ วันนี้อากาศเย็นก็เลยมาลงมาดูสวนโอเคงามมาก ขอบคุณนะคะเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนเด้อจ้ะทุกคนจ้ะไปเตรียมตัวนักให้นักเรียนไปโรงเรียนก่อนเนาะจ้ะ คุณลมบนทุกคนทุกท่านด้วยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณคุณการแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าป้ายาขออนุญาตลงเด้อ